ideatv 8 ร่วมสืบสานประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดภูเก็ต วันที่ 10 ตุลาคม 2556 ชมการถ่ายทอดสดพิธีอิ้วเก้ง แห่พระรอบเมือง ศาลเจ้าบางเหนียว ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไป ทางช่อง ideatv 8 KPP Cable TV www.ideatv8.com และสามารถรับชมผ่านทางมือถือสมาร์ทโฟนทุกรุ่น โดยดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ideatv 8 ร่วมสนับสนุนประเพณีอันศักดิ์สิทธิ์โดย บริษัทเอกชัยดิสทริบิวชั่นซิสเต็มจำกัด เทสโก้โลตัสสาขาภูเก็ต พนาสนคุ้มค่าน่าอยู่ อันดาโฟกัสแอดเวอร์ไทซิ่งโซลูชั่น108 Mass Radio ideatv 8 และ